ภูมิแพ้ทานแล้วหายไหม ถ้าคำว่าหายเนี่ยมันอาจจะตอบไม่ได้นะคะ แต่มันจะดีขึ้นแน่นอนค่ะ เพราะว่าภูมิแพ้เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการทานยาแล้วหายนะคะ ภูมิแพ้มันเกิดจากการทานอาหารสภาพแวดล้อมที่เราอยู่อาศัยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทานชาภู่หลานจากปกติเราเป็นภูมิแพ้แบบทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันอาจจะแบบเดือนหนึ่งเป็นครั้งสองครั้งนะคะ แต่ถามว่าหายขาดไหมภูมิแพ้หรือโรคทุกอย่างเนี่ยไม่มีทางหายขาดนะคะ ขึ้นอยู่กับอาหารกับชีวิตประจำวันที่เราแบบประสบพบเจออยู่ ถ้าเป็นภูมิแพ้นะคะ มันจะมี2ลักษณะนะ เป็นภูมิแพ้ระบบทางเดินหายใจกับเรื่องของผิวเนาะ แต่ถ้าระบบทางเดินหายใจเนี่ยก็กินชาภู่หลานนะคะ ชากับแคปซูลได้เลย ถ้าเป็นเยอะเป็นหนักเป็นสะสมมานาน ใช้แคปซูลเสริมเข้าไป ชามันจะเป็นตัวล้างพิษทั้งระบบร่างกาย ส่วนแคปเนี่ยมันจะเป็นตัวกัดของเสีย คล้ายๆกัดพวกหนอง พวกเสมหะที่มันฝังอยู่ในตัวค่ะ ก็กินเสริมไปได้นะคะ แต่ถ้าเป็นภูมิแพ้ผิวหนังเนี่ย กินไปด้วย แล้วก็อาจจะใช้ตัวสกินแคร์นะคะ อย่างคนเป็นผดเป็นผื่นตามตัวค่ะ ก็ใช้สบู่อาบน้ำได้เลยสะเก็ดเงินนะคะ เป็นกลากเกลื้อนนะคะ เป็นเชื้อรา เป็นโรคผิวหนังต่างๆเนี่ยใช้สบู่นะคะ แต่ถ้าเป็นที่หัวนะคะ ใช้แชมพูตัวนี้เนาะ แชมพูของภู่หลานเนี่ยจริงๆยุ้ยทำออกมานะคะ ให้คนที่ไม่ต้องการใช้สารเคมีเนาะ เป็นแชมพูที่ปราศจากสารเคมีทุกอย่าง ไม่ต้องการใช้น้ำหอม ไม่ใส่แอลกอฮอล์นะคะ ไม่ใส่กันเสียต่างๆ ที่มันรุนแรงต่อผิว สารเพิ่มฟองก็จะไม่ใส่สำหรับคนผิวแพ้ง่ายนะคะ เป็นกลากเกลื้อน สะเก็ดเงิน รังแค ผมร่วงนะคะ ผมมันผมบางนะคะ ใช้ตัวนี้ได้เลยเนาะ อีกตัวหนึ่งคือครีมนวดผมนะคะ ตัวเนี้ยสำหรับคนผิวแพ้ง่ายเหมือนกันนะคะ ไม่ต้องการใช้สารเคมีหรือสารบำรุงรุนแรงเนาะ ถ้าครีมนวดก็ใช้เฉพาะปลายผมนะคะ ไม่ต้องนวดทั้งผม ภูมิแพ้เนี่ยขออย่างหนึ่งนะคะ งดดื่มน้ำเย็นนะคะ เพราะภูมิแพ้ถ้าดื่มน้ำเย็นหรือพวกน้ำหวานบ่อย มันจะกระตุ้นทำให้ปอดเราชื้นปอดเราเย็นนะคะ เสมหะมันจะออกเยอะเนาะ ก็งดน้ำเย็นน้ำหวานน้ำอัดลมต่างๆนะ แล้วก็พวกนมวัวนะคะ นมวัวของงดเลย นมวัวกระตุ้นทำให้เกิดภูมิแพ้ ถ้าจะกินพวกนมต่างๆเนี่ยขอให้เป็นแบบพวกนมพืช นมถั่วเหลือง นมอัลมอนด์แทนนะคะ